ปีกายนี่สิได้บ่ถึง10 ตันนะคะ
หลังจากเจอคู่หูเราก็ลดต้นทุนไปจาก 80,000 เหลือ 40,000 ปีนี้เราจะได้ผลผลิตทุเรียนสักกี่ตันนะ
คิดไว้ต่ำๆก็คือสิบ่หลุด20 ตันค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านมิสเตอร์เกษตรนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้ผมพาอาจารย์มา ดูทุเรียนที่ภาคอีสานอีกแล้วนะครับ
ครับผม
อยู่ที่อาจารย์เรียนไปสักครู่นะครับศรีสะเกษ
ครับ
เป็นแหล่งทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เพราะที่นี่มีพื้นที่ปลูกทุเรียน เยอะที่สุดของภาคอีสาน และวันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวน เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของสวนนะครับ
ครับ
ท่านมิสเตอร์เกษตรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสายใจอารีวงศ์ค่ะ อยู่บ้านสมันไดค่ะตำบลบักดองอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งครับที่ปรึกษาด้านการเกษตรครับ
ผมทองผินเรือนเจริญ
ครับพี่ทองผินนะครับเรืองเจริญ
ครับ อยู่บ้านซ้ำขี้เหล็ก
ครับ
ตำบลพานอำเภอคุนหาร
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
พี่สายใจนะครับปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะ
พันธุ์หมอนทองจำนวนกี่ไร่ครับเนี่ย
5 ไร่ค่ะ
5 ไร่
ค่ะ
ทำอะไรมาก่อนที่คิดจะมาปลูกทุเรียน
ก็ปลูกข้าวโพดปลูกมันธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ พอเห็นหมู่เขาเจ้าปลูกก็เลยคิดอยากปลูกนำเพิ่น เป็นพืชมาใหม่เนาะตะกี้เนาะก็ คิดว่าคือสิพอ สร้างรายได้ให้แหน่จักหน่อยก็เลยคิดอยากปลูกนำเพิ่น
ไปเห็นใครครับว่าเขาปลูกทุเรียน
คนอยู่ในบ้านล่ะค่ะ
ในหมู่บ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เขาปลูกก่อน
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้ผลดี
เขาก็ได้ผลค่ะ
ในสมัยนั้น38 บาท35 บาทละกิโลหนึ่ง
เขาก็ได้ผลอยู่ค่ะ
สมัย35 บาท
ครับ
ตอนนั้นกี่ปีมาแล้วครับ
โอ้
ย้อนหลังไปก็20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีไปเอาพันธุ์มาจากไหนครับ
ครับ
ไอ้เพื่อเขาเจ้าลงไปซื้ออยู่จันทน์นะคะ
เพื่อคุ้มครับผมไปสาวอยู่คุ้ม
อำเภอคุณก็เลยไอ้ให้เพิ่นซื้อขึ้นมาขายให้นำ
เขาก็เอามาขายให้เรา
เขาเอามาขายให้เรา
ครับ
ตอนนั้นเริ่มปลูกมาประมาณ20 ปี
ค่ะ
ครับ
ทุเรียนในสวนนี่อายุสูงสุดกี่ปีนะครับ
24ค่ะ
24 ปีแปลว่าเริ่มต้นมาเมื่อ24 ปีที่แล้ว24 ปีนี่กี่ต้นครับ
ประมาณ40 ต้น
และมีต้นอายุอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ต้นนี้ก็จะประมาณ 6-7 ปี
6-7 ปี
ค่ะต้นนั้นก็จะ10 ปีไล่กันไป
10 ปีนั่นกี่ต้นครับ
10 ปีนี่ก็จะประมาณ20 กว่าต้น
แล้วก็ 6-7 ปีนี่
ประมาณ30 ต้น
30 ต้นก็ถือว่ามีกับ100 ต้น
ค่ะ
เจอปัญหาอะไรไหมครับตอนปลูกสมัยแรกๆที่ผ่านมา
สมัยแรกๆก็ สิบ่มีปานใดล่ะค่ะแต่ว่าสิมามีช่วง10 ปีขึ้น
อ๋อตอนแรกๆไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะเพราะว่าตะกี้โลกมันบ่ทันหลาย
เพราะเราปลูกน้อย
ค่ะคนปลูกแม่น
มีไม่กี่คนที่มาปลูก ที่ในศรีสะเกษถูกไหมครับ
แม่น
ครับเริ่มบูมคนเริ่มปลูกหลายบาท
คนเริ่มปลูกหลาย
ครับ
คนปลูกหลายก็เอาโรคมาติดกันด้วย
ครับ แม่นครับ
โลกมันก็เริ่มสิหลายขึ้น
กระจายโรคมา โรคเรา กับโรคที่เมืองจันทร์ที่เราไปเอาพันธุ์เข้ามาเนี่ย โรคคล้ายคลึงกันไหม
ก็คิดว่าอันเดียวกันท็อปครับท็อปนี่ตัวหนักเลยนี่แหละท็อปกินต้นเนี่ยครับ
เหมือนกันเลย
ครับ
ตัวท็อปนี่เนี่ยนะ
เขาว่าท็อปนะผมก็บ่ฮู้ก็ว่าท็อปของเขา
โอ้โห ท็อปสมัยนั้นเราใช้อะไรในการ
เพิ่นก็หลวงเพิ่นก็มียาพวกเมทานะครับมาแจกเม
มาแจกเนาะ
ครับ
ทา
อ๋อ
เล็บซิวเนี่ยนะ
ก็หมายความว่าเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็พายามาให้เราด้วย
ครับเขาก็เอามาแจกผู้ใดมีเขาก็แจกเงินละ2 ลัง 3 ลังสินะเพิ่นผู้มีทุเรียนนะ
ครับแล้วมันใช้ได้ผลดีไหมครับ
เว้านำผมว่ามันพอปานนั้นแล้วใส่เข้าไปมันก็แดงซื่อๆเนาะมันบ่เซาเนาะ
ไม่หาย
ไม่หายครับ
บาดนี้เป็นโรคก็เป็นท็อปอยู่ลูกอีก
เอาไปติดท็อปที่ลูกอีก
ครับ ครับ
โอ้แมลงล่ะครับนี่เฉพาะโรคแมลงมีอีกไหมครับ
แมลงนี่มีเยอะครับไล่นี่หนักเลยตัวไล่แรง
ไล่เยอะเลย
ครับ
พี่สายใจอ่ะ รู้จัก คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเวอร์แพนไคโตซานได้อย่างไรครับ
เอื้อยเพิ่นบอกมาอีกเทื่อนึงว่า คือยายเป้นี่เพิ่นใส่มาก่อนแล้ว ว่าของเพิ่นนั่นดี ลูกก็ดกใบก็งาม เพิ่นเอื้อยมาบอกให้ฟังก็เลย ให้เอื้อยเอามาให้ลองเบิ่งก่อนที่แรกประมาณ 2-3 ขวด ค่ะพอเอามาใส่แล้วรู้สึกว่าใบของเจ้าของมันสิหลายขึ้นแล้วก็ ดำเหลื่อมขึ้นมา
ครับ
พอใส่มาเบิด3ขวดก็เลยสั่งเพิ่นมาเป็นลังแล้วค่ะทีนี้
รู้จักเมื่อวันไหนปีไหนอย่างไรครับกี่ปีมาแล้ว
ก็พี่กายนี่แหล้วเนาะพี่กายนี่ล่ะ
ปีที่แล้วเนาะยายเป้เนาะปีที่แล้วหลังจากที่ตัดผลผลิตแล้ว
ตัดผลผลิตปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ประมาณปี63พี่สายใจครับของพี่เนี่ย5ไร่มีทั้งกลุ่ม20กว่าปีถูกไหมครับ
ค่ะ
มีทั้งกลุ่ม10กว่าปีมีทั้งกลุ่ม 7-8 ปี
ค่ะ
เราอะวิธีการใช้ของเราอะเราใช้อัตราส่วนในการใช้เนี่ยยังไงครับ
หนูสิใส่ไอ้รถเนาะหนูใส่รถไอ้บาท
อ๋อรถแอร์บัสเลย
ค่ะมันจะเป็น600ลิตร
600 ลิตร
หนูก็สิใส่เบิดขวดนี่ไอ้ซองนี่ใส่ประมาณครึ่
ครึ่งซอง
งซอง
นี่หมดขวด
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย5ไร่เนี่ยเราใช้กี่คันครับ
ไอ้ถ้ามันบ่มีศัตรูพืชอีหยังถ้าหนูฉีดไอ้ตัวนี้ปกติจะใส่แค่600ลิตร
ครับ
ฉีดครั้งเดียว600ลิตร
แล้ว ระยะอีกกี่วันเราถึงฉีดพ่นอีกครับ
ก็ถ้าบ่มีโรคอีหยังก็สิ15มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง
15 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ถ้าช่วงหลังๆมานี่ช่วงบำรุงพวกนี้ก็สิเป็นอาทิตย์ละเทื่อ
7 วันครั้ง
ค่ะ
ตอนบำรุงก็15 วันครั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับครั้งแรกที่พี่ติดใจพอไปดูสวนพี่เป้อะไรต่างๆแล้วไปติดใจเราเหมือนพี่เป้ไหม
ค่ะก็สิคือกันล่ะค่ะเพราะว่าใบมันนี่สิแตกคือแตกใต้ตาเรานะค่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้ ใบมันสิบ่งามพอเราฉีดอันนี้แล้ว ใบมันสิงามนะคะแตกต่างค่ะ
ครับ
ตะกี้มันสิใบบ่งามใบบ่เหลื่อมใบบ่หลายพอฉีดอันนี้ไปก็ใบก็สิหลายขึ้น
อืม อืม ครับ
ใหญ่ขึ้น
ปีก่อนหน้านี้นะครับปีก่อนหน้านี้ ตอนที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ย นะครับ เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ในการบำรุงดูแลรักษาต้นเนี่ยทั้งสารกำจัดวัชพืชสารฆ่าแมลงนะครับปุ๋ยยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราใช้ต้นทุนตรงนั้นน่ะใน5ไร่เนี่ย ไปสักเท่าไหร่ครับ
ก็ หลายเติบเกือบประมาณ โอ้ 6-7 หมื่นอยู่ค่ะ
6-7 หมื่นต่อ5ไร่
ค่ะ
ทั้งปีนะครับพอมาเจอคู่หูเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณ อย่างนี้ก็40,000ค่ะ
40,000
ค่ะ
โอ้จาก 80,000 ลดลงมาเหลือ 40,000 ครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับตอนที่ใช้ไปเต็มนะ
ค่ะ
80,000 นะ เราได้ผลผลิตสักกี่ตันครับทั้งหมด3รุ่นเนี่ย
ก็ปีกายนี่สิได้ คือสิบ่ถึง10 ตันนะคะ
ไม่ถึง10ตัน
ค่ะ
ได้กิโลละเท่าไหร่
ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ออกจากสวนของหนูมันก็ลูกบ่สวยเนาะปีกายก็อาจสิบ่ถึงโลละร้อย
ไม่ถึงโลละ100
ค่ะปีกายลูกมันบ่งาม
ไม่ถึง100ปีนี้ หลังจากเจอคู่หู แล้วเราก็ลดต้นทุนไปเกือบ 40,000 ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
จาก 80,000 เหลือ 40,000 เราคาดว่าปีนี้เราจะได้ผลผลิตทุเรียนสักกี่ตันนะ
อืม
<laughs> ก็คิดไว้ในใจเนาะค่ะเนาะก็ปีนี้ก็ ลูกเพิ่นก็หลาย
ครับ
ก็คิดไว้ต่ำๆก็คือสิบ่หลุด20 ตันค่ะ
โอ้โห ท่านพี่น้องเกษตรกรครับนี่จากปากพี่สายใจ นะครับว่าปีนี้ อย่างต่ำๆไม่ควรจะต่ำกว่า20ตัน
แม่นครับ
ก็เรียกว่าเป็นความมั่นใจเพราะดูจากอะไรครับเราถึงคาดการณ์อย่างนั้นได้
ดูจากลูกที่เพิ่นติดนี่ค่ะ ลูกที่เพิ่นติดก็ถือว่าหลายแล้วก็มันก็ หล่นก็ถือว่าปกติเพราะว่าเพิ่นจะติดหลายมันก็ต้องมีหล่นแน่
ครับ
แต่ก็ยังเหลือหลายอยู่ทั้งต้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ โอ้โหก็นี่ก็ถือว่าเราได้เห็นความชัดเจน
ครับ
อาจารย์ภูชนะครับในฐานะผู้จัดการภาคอีสานและที่สำคัญดูแลและเห็นมาหลายสวน
ครับผม ครับ
และทุกสวนเนี่ย ก็ เห็นว่าคู่หูเนี่ย
ครับ
เข้าไปช่วยทั้งแก้ปัญหา
ครับ
และก็ไปลดต้นทุนอย่างไรอาจารย์ภูชนะช่วยบอกพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับ ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยเป็น อยู่ในภาคอีสานปลูกหลังเมืองตะวันออกก็จริงแต่ทุเรียนเนี่ยเริ่มมีอายุ20 ปี 30 ปีขึ้นละเพราะฉะนั้นปัญหาของเชื้อราโรคอะไรต่างๆก็จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นตัวคู่หูไคโตซานเนี่ยใช้กับน้ำ600 ลิตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ครึ่งซองทำให้ขั้วเหนียวนะครับติดดอกขั้วเหนียวดีนะครับทำให้ขั้วแข็งแรงนะครับโดนลมโดนอะไรก็ไม่ร่วง
เอาละครับท้ายที่สุด พี่สายใจครับทำไม ผลผลิตของทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ทำไมแพงกว่าที่อื่นครับ
รสชาติค่ะรสชาติสิแซ่บแล้วก็น้ำสิบ่หลายความมันความหวานบ่เชื่อก็ลองมาชิมเบิ่งเด้อค่ะ
เจ้าของจันทร์เขาโทรมาหาผมแล้ว
กิน ว่า
ที่เขามาชิมของผมเขาบอกของลุงน่ะอร่อยมาก
ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกทุเรียนในภาคพื้นอีสานนะครับที่เป็นดินภูเขาไฟหรือดินอื่นๆก็ตามทีขนาดนี้จากปากพี่ของพี่เป้และพี่สายใจก็คือว่าคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานที่จะมาช่วยพี่น้องเกษตรกรผู้ที่รักการเกษตรผู้ที่ปลูกทุเรียนในทุกภูมิภาคให้รู้ไว้นะครับว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่ช่วยพี่น้องนั้นลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต ในด้านของคุณค่าในด้านของราคาคุณค่าก็คือไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสีหรือรสชาติคุณค่าก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ราคาก็ได้ดีขึ้นดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยานะครับได้เดินทางมาดูสวนที่นี่แล้วก็ถือว่านี่คือสวนตัวอย่างที่พี่น้องเกษตรกรจะได้นำเอาสิ่งนี้ไปร่วมกันใช้พัฒนาผลผลิตทุเรียนของท่านให้ได้เรียกว่ามีคุณค่าทรงคุณค่าและเต็มเปี่ยมไปด้วยนะครับผลผลิตที่ ประเทศไทยต้องการครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนอาจารย์ภูชนะและพี่เป้พร้อมทั้งพี่สายใจขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปค้นหาและไปดูว่า ผลผลิตของผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นั้นไปช่วยพี่น้องอย่างไรวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่สายใจพี่เป้ครับ
ดีค่ะ
ครับเวิลด์แพลนใช้แล้วดี
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้แล้วรวยช่วยปลด